พี่น้องชาวปีเถาะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเวลาของการพลิกชีวิตถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับโอกาสมาผ่านพ้นวิกฤตแล้วพบสิ่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวปีเถาะจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีเถาะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในปีเถาะปีกระต่าย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นปีกระต่ายทองมาถึงแล้วเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่อาจจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามา จาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข มีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่ควรระวังหรือว่ามีอะไรที่ดีๆจะเกิดขึ้นมาบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานของคนที่เกิดในปีเถาะนะครับปี สองห้าหกหก จะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับ ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวปีเถาะคือปีของการเปลี่ยนแปลงปีของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองพี่น้องชาวปีเถาะมีโอกาสที่จะได้พบสิ่งที่ไม่น่าเชื่อน่าอัศจรรย์ ในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับสำหรับคนที่เจออุปสรรคเจอเรื่องแย่ๆเจอปัญหามาตลอด ช่วงนี้นะครับพอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโอกาสของท่านเริ่มดีขึ้นท่านจะมองเห็นเส้นทางของการงานเปลี่ยนแปลงดีขึ้นคนที่รอคอยงาน มีแนวโน้มที่จะได้งานเข้ามาคนที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่ดีๆคนที่ ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างการงานติดต่อเจรจาตกลงสัญญาค้าขายใหม่ๆจะดีขึ้นมากๆนะครับนี้เป็นส่วนที่ดีรวมทั้งโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้หลายๆด้านตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินเป็นแนวทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ความรุ่งเรืองที่ดีมากด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับเริ่มเปิดเส้นทางที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินนะครับการเงินจะมีความคล่องมีสถานะการเงินที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับสำหรับชาวปีเถาะ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับนี่เป็นข้อที่ควรระวัง แม้ว่าดวงจะดีดวงจะเด่นมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่อุปสรรคที่เกิดขึ้นมาจากคนในวงจรชีวิตและการทำงานของชาวปีเถาะยังมีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจการติดต่องานการเจรจางานต้องต้องต้องดูดีๆต้องมีความมั่นมั่นใจในความถูกต้องในเรื่องของเอกสารด้วยเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นหลายคนหรือที่เราไปติดต่ออาจจะยังมีปัญหาคาใจทำให้เราเกิดความเสียหายได้นะครับก็ต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจ ท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจวางแผนเกี่ยวกับการเงินยังไม่ลงตัวยังไม่ถูกต้องหรือไม่อาจจะตัดสินใจไม่ค่อยได้ในช่วงเริ่มต้นของปีนะครับอันนี้เป็นจุดที่อาจจะเกิดปัญหานะครับก็ลองใช้วิจารณญาณสติปัญญาของท่านว่าจะจัดการปัญหาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเงินของท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชาถ้วยนี่เป็นเรื่องของโอกาส แนวทางชีวิตเกี่ยวกับการเงินเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆสำหรับชาวปีเถาะนะครับคนที่มีอุปสรรคคนที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินท่านสามารถที่จะขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้แล้วจะได้รับโอกาสที่ดีตามมานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสที่ขยายขึ้นมาเต็มเข้ามาในช่วงนี้นะครับเรื่องของการงานเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับและโอกาสที่ตามมาคือเรื่อง ที่ชาวปีเถาะมีโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือไม่ท่านมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนี่คือการเพิ่มเติมโอกาสเรื่องงานการเงินรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์สำหรับชาวปีเถาะนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สามนะครับคือเรื่องของความรักแนวทางความรักสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแปดดาบ แปดดาบดูเหมือนว่าจะเป็นข้อผูกมัดพันธนาการสัญญงสัญญาที่พี่น้องชาวปีเถาะยังจะต้องปฏิบัติตามโดยเงื่อนไขของความรักนะครับข้อผูกมัดข้อสัญญาใดๆก็ตามที่ตกลงกันไว้ก็ยังเป็นสิ่งที่ พี่น้องชาวปีเถาะยังจะต้องทำตามสัญญานั้นแม้ว่าท่านอาจจะไม่ชอบใจไม่พอใจก็ตามนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น Temperance นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรัก มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับคนรักของท่านในช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันบ้างอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศ แต่แนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในการที่ความรักของท่านจะไหลรวมมาเจอกันมาพบกันเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอาจจะต้องใช้เวลาบ้างใน แต่ละเงื่อนไขแต่ละคนที่มี ข้อแตกต่างกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของความรักเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือการคลี่คลายปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะไม่ดีไม่เข้าใจขัดแย้งทะเลาะวิวาทกัน เหล่านี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับก็อย่างที่หมอฮักบอกนะครับใช้เวลาบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับจะเป็นช่วงไหนอย่างไรแต่ละคนก็จะมีเหตุมีปัจจัยที่แตกต่างกันนะครับแต่รวมแล้วภาพความรักอาจจะมีปัญหาแต่ยังสามารถจัดการปัญหาได้คลี่คลายปัญหาได้นะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือข้อแนะนำแนวทางอุปสรรคสุขภาพและการแก้ไขนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นสองไม้เท้านะครับสองไม้เท้าคือแนวทางทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับพี่น้องชาวปีเถาะมีโอกาสดี ในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโตขึ้นตามจังหวะตามโอกาสตามความรู้ความสามารถที่มีถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของตำแหน่งงานคนที่รอคอยงานก็มีช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้รับงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการสอบอ่าเป็นการสมัครงานยื่นสัมภาษณ์ไว้หรืออะไรทำงาน แล้วท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับได้รับความสมหวังในส่วนนี้นะครับรวมทั้งงานที่เป็นอาชีพเสริมก็จะดีขึ้นด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะดีตามมานะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินค่าตอบแทนผลประกอบการกำไรหรือว่าการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับส่วนโอกาสของความรักก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับจากการรอคอยมองไกลๆทีนี้ความรักก็จะเข้ามาใกล้ท่านเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหก หกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาสดีในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องชาวปีเถาะมีโอกาสที่จะได้จัดการแก้ไขปัญหาของการงานเหล่านั้นให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์นะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทีนี้งานก็จะเยอะขึ้นมากขึ้นผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำเพื่อนฝูงแนะนำงานมาตลอดนะครับการงานก็จะมีความเคลื่อนไหวอยู่ ประจำนะครับมีงานเข้ามาไม่ว่าจะมากจะน้อยอย่างไรคืองานไม่ขาดมือมีงานทำทั้งปีนะครับส่วนเรื่องของการเงินก็ยังมีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาตลอดรวมทั้งเงินบางจำนวนที่ไม่คิดว่าจะได้นะครับแต่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับประเด็นของความรักก็มีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้พบเจอคนรักนะครับแม้ว่าคนรักบางคนนะครับอาจจะไม่ได้เจอกันนานๆหายหน้าไปจากชีวิตเป็นปีๆนะครับพอถึงปีนี้แล้วนะครับท่านจะได้รับคนรักที่ไม่ได้เจอกันมานานกลับคืนเรือนนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังด้วยนะครับนี่คือโอกาสในการที่จะแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดจากอดีตแล้วกลับมาดีได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนะครับนี่คือความมั่นคงสมบูรณ์แบบดีมากๆนะครับทรัพย์สินรายได้ความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันเป็น ตำแหน่งที่ดีมากสำหรับสุภาพสตรี ชาวปีเถาะนะครับมีความมั่นคงความรักดีเยี่ยมการเงินดีมากๆความไว้วางใจทุกอย่างเติมเต็มเข้ามาเป็นความมั่นคงสมบูรณ์แบบนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์ อาจจะมีข้อบางข้อที่ควรระวังหรือว่ามีแนวทางบางอย่างที่เรามองข้ามนะครับมาดูว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับ มาดูตรงจุดนี้ยังมีเก้าดาบอยู่ในวงจรชีวิตอยู่นะครับอาจจะมีความเครียดในสถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวเป็นบรรยากาศเป็นสถานการณ์เป็นสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องของ ภัยทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นมาส่งผลกระทบ ต่อชีวิตต่อความคิดมีความหวาดกลัวมีความวิตกกังวลมีความเครียดด้วยนะครับอันนี้ก็จะเชื่อมโยงถึงปัญหาสุขภาพด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางเพื่อที่ท่านจะได้ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเส้นทางของการงานชาวปีเถาะมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตจากจุดตกต่ำจากจุดล้มเหลวจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นเกิดความมั่นคงขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากๆนะครับท่านที่เจออุปสรรคก็ไม่ต้องกังวลใจจนเกินไปนะครับมุ่งหน้าทำงานแล้วโอกาสจะพลิกเปลี่ยนชีวิตของท่านได้ดีมากคนที่รอคอยงานจะมีงานทำคนที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับคือรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จเกิดความมั่นคงดีมากในเรื่องของการเงิน มีโอกาสดีในการที่จะได้บ้านได้ที่ดินนะครับสำหรับคนที่รอคอยในส่วนนี้นะครับโอกาสของชาวปีเถาะเริ่มเปิดกว้างขึ้นมานะครับเป็นของขวัญสำหรับตัวท่านเองนะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะพัฒนาที่อยู่อาศัยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นมาได้นะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นจากคนที่ขัดแย้งกันจากคนที่ไม่เจอกันนานๆหรือว่ามีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีทิศทางเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาเขาเรียกว่าเป็นช่วงของความรักคืนเรือนคืนกลับมานะครับพี่น้องชาวปีเถาะครับส่วนทิศทางแนวทางนะครับโดดเด่นมั่นคงต่อไปนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาก็แก้ไขปัญหาได้พลิกชีวิตได้และมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับชีวิตเติมเต็มมีความสมบูรณ์มั่นคงมากๆโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวปีเถาะนะครับปีนี้โดดเด่นมั่นคงสุดๆเลยนะครับการงานการเงินความรักนะครับส่วนที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งระวังเรื่องของคนที่อาจจะมีเข้ามาอาจจะมาสร้างปัญหาสร้างความเสียหายให้กับท่านได้นะครับก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังรอบคอบเอกสารสัญญาหนักแน่นมั่นคงถูกต้องนี่คือส่วนสำคัญด้วยนะครับเรื่องของการเงินอาจจะมีรายจ่ายตรงนั้นตรงนี้ที่ทำให้เครียดอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามท่านยังสามารถจัดการแก้ไขได้ความรักอาจจะยังมีปัญหาไม่เข้าใจใจกันบางเรื่องบางจุดบางเวลานะครับใจเย็นๆสำหรับการที่รอคอยบางคนอาจจะมีสัญญาเกี่ยวกับความรักที่จะต้องทำปฏิบัติตามนะครับรวมทั้งความเครียดที่อาจจะสะสมอยู่รอบๆตัวของท่านนะครับนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านเกิดความกังวลมีความเครียดตามมาด้วยนะครับนี่ก็ฝากไว้ในส่วนที่ข้อควรระวังทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านทุกคนนะครับจงพบสิ่งที่ดีๆมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับขอให้สำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยมีความรักที่ดีมากๆและก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างนะครับสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ